นะครับ พบกับคู่ที่1การแข่งขัน หมากฮอสขั้นเทพออนไลน์กับ แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ หมากฮอสไทยออนไลน์ ขึ้นไป สามเรียงสามเรียงพบปุ้ม พบปุ้มพบปุ้ม ขึ้นไป เดินให้ต่อสอง ต่อลงมา กินมาทางนี้นะครับ อ๋อเดินถูกซะด้วย <laughs> ตัวเสมอ ตัวเสมอแล้วหงายเป็นรองด้วยนะถ้าต่อแบบนี้นะครับ ต่อ22 17หงายจะเป็นรองนิดๆ หงายเดินยากด้วยนะครับ เขาเล่นดีด้วยตัวนี้ มานี่ แพ้ซะละ เข้ากิน เบียดไป มานี่ เบียดไป มานี่ เข้าไป ขึ้นไป มานี่ หลบไปทางนู้นเราหลบมาทางนี้ หนีไปทางนั้นเราลงมาทางนี้ ไปนี่ จับนี่ ขึ้นไป หลบมาทางนี่ก่อน เขาเข้าไปยึดนั่น กระโดดข้ามมาฝั่งนี้ โซโล่มานี่ ไปนี่ครับ เอา กิน หนีไป หลบมาทางนี้ มาทางนี้ ไปนี่ เอาละครับ สู้กันอยู่กลางกระดานนี่แหละ คู่นี้ เฮ้ย เรียบร้อย เสร็จเรา เขาพลาดนะครับ พลาดไปจับกิน คู่แข่งพลาด พลาด พลาด ตัดหน้าเลยจ้า เราให้ตัดหน้าเลย เราไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ <laughs> ไม่กล้าเอ่ยนามโปรแกรมเขาจริงๆนะครับ เราไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ ปล่อยเลย เสียบขึ้นไป ขึ้นมาทรงนี้ ทรงนี้ ไป ขยายมาทางนี้ ต่อไป ขึ้นมานี่ ไป เอาแล้วเว้ย เราจะหมดก่อนหรือเปล่าวะเนี่ย18 8 12 27 24 6มา10 24 20 6มา10 24 20เพราะว่าถ้าเดิน11 16เขาเสียเปรียบนะครับ ก็เหลือแค่6มา10ตัวเดียวที่ไม่โดนกิน ที่เหลือโดนกินหมด หรืออาจจะเดิน12 16เส้นให้กิน ฟรีๆแล้วเดิน11 16ก็ได้ มีอีกตัวหนึ่งทางเลือก อ้าวกากบาทแดงออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย <laughs> อดรนทนไม่ไหว เน็ตหมดซะงั้นลืมเติมตังไว้นะครับคู่แข่งลืมเติมตังเน็ตหมดเฉยเลยกากบาทแดงแล้ว มาหมดอะไรตอนนี้ ลืมเติมเมื่อหัวค่ำไว้ก็เลยเน็ตหมด ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับมาดูคู่ที่สอง นะครับคู่ที่หนึ่งต้องขออภัยนะครับเกมที่ คู่ที่หนึ่งเกมที่สองต้องขออภัยท่านผู้ชม คู่แข่ง ไก่ออกออกไก่ ออกไก่ครับผม มา21 17ขึ้นมา หรือ26 23 21 17มา ไป มานี่ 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 ขึ้นไป เอาละครับจะมาตัดข้าง ไปนี่ ต่อขึ้นมา ไปทางนี้ ขึ้นมา สวนเลย เอาละครับระเบิดเถิดเทิงละงานนี้ กินกันระเบิดเถิดเทิง ไป มานี่ ขึ้นไป ล็อกเลย ยังไงก็เสียฟรีเรา เดินตัวไหนก็โดนกินฟรีหนึ่งตัวผ่านไป มานี่ ไป มาแล้วเขาก็จะมากินคืน เขาก็จะมากินฟรีคืนเรา ไป เราก็เตรียมกิน เขาไม่เข้ากินนะครับ ถ้าเราเดินให้กินโบ๊ะ แล้วเข้ากินสองจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยให้กินฟรีหนึ่งตัว เสร็จแล้วจะไปจับกินฟรีเราตรงกลางกระดาน เราเดินขึ้นไปก่อน จับกินฟรีตัวนี้ หนี ไปนู่น เรามานี่ จับกินไม่ได้นะครับ ยังจับไม่ได้27 24ไม่ได้ โอเคยอมแพ้เราไป ขึ้นไป ไปนี่ ไปนี่ เป็นโจรน่าจะเป็นโจรหลัง นั่นไง มานี่ ไปนี่ก่อน มานี่ ไปนี่ก่อน มานี่ ซัดนี่ก่อน ต่อไปเลยครับท่าน ตัวนี้ต้องพังหมากนะครับอย่างเดียวเลย ทีนี้ ขึ้นนี่ นึกว่าโดนอะไร ค้ำสูง ค้ำสูง ไปทางนี้ ต่อค้ำ ต่อไว้ก่อน เรียบร้อยครับ มาครับ คนเดิมนะครับคนเมื่อกี้นี่ คู่นี้คู่สุดท้ายแต่เจอคนเดิม โจรก่อนนะครับคนนี้เขาจะเล่นโจรก่อน มาแล้ว ขึ้นมา เอาละเขาเล่นอะไรโน่นนี่ <laughs> ทำไมเขาขึ้นมาแบบนี้ มานี่ กันไกลนี่แหละเรา มานี่ ไปนี่ อ๋อบีบเกม คล้ายๆกับจิ้งจกอะไรที่เขาว่าเนาะจิ้งจกจิ้งจก มานี่นะครับ มานี่ บีบเข้าไป โดนต่อสองไหม ต่อสิเนาะจะไปเหลืออะไร ไม่ต่อไม่รู้จะว่าไงละ มานี่ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วถ้าไม่ต่อ ขึ้นมานี่ เดินให้กินเลยแล้วก็เข้าฮอตนะครับ เรียบร้อย คู่แข่งยอม มา ขึ้นไป ขึ้นไป มาแล้วกองโจร ตามลำดับ ขึ้นมา ไป ปิดซะเนาะ เฮ้ยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดใช้แล้วแทรกเลย แทรกแล้วก็มานี่นะครับ แล้วก็ขึ้นไป30 25เหมือนเดิมก็เข้าสูตรเดิมนะครับ ถ้าเขาออกถ้าเขาต่อก็แล้วไป ต่อปุ๊บก็25 21นะตัวนี้จำได้25 21ตัวนี้ต้องเดิน25 21นะครับหลังจากที่เขาต่อเสร็จ ต้องเดิน25 21เท่านั้น มานี่ เข้ากิน มานี่ ไปนี่ มานี่ บีบ มานี่ ไป คนละตัวไปแล้ว จับกินคนละตัวเรากินสองเขากินหนึ่ง จัดไป ไปทางนู้นเตรียมต่อสองเราเดินไปทางนี้ก่อน ลงมานี่ จับนี่ดีกว่า เพื่อให้เขาออกไม่ได้นะครับ ให้เขาออกไม่ได้ มานี่ ไปนี่ก่อน เอาเดินต่อ3นะครับ กดเลยโอ้โหอุตส่าห์จะกิน3ซะหน่อย <laughs> โอเคครับ